บมันตุเมมหาปุญโญมหาลาภมิเตหิเพ่งเพ่งบาพาเพ่งเพ่งบาบา
ปู่ว่ามา
เรื่อย ฟันธงเลยเด้ เดี๋ยวไม่เอาเด้ปั๊บเด้มันฟันธงเลยเด้
ครับผม เชือกนี่ไม่ก็เอารถบ่
แมนฟันธงเลยเด้ ล็อกมันตอด กี่ล็อก นี่ต้นไม้
เอา
เลยว่า มันชิวนะ
เออ
ป้าติดตามไหมมา
ครับผมเอานี่ครับอยู่ที่ผมตัวแตนตัวต่อนะครับนะแตนนี่เป็นแตน ขืนมาจับเขาไว้ครับอยู่ที่ผมบินมาจับให้เห็นชัดๆเลยครับด้วยกันเลยนะครับเนาะ เพิ่นมาให้โชคให้ลาภครับ FC ครับ ตัวแตนตัวต่อนะครับเนาะจับอยู่มือเลยครับ FC ครับ เห็นไปพร้อมๆกันนี่ครับไตอยู่มือนี่ครับง่วมๆอยู่นี่ เพิ่นมาจากไหนมาจับปั๊บหลดครับ FC ครับผม เห็นบ่ครับ FC ครับผมตัวแตนตัวต่อนะครับเนาะ โอ้ผู้นี่บ่ปู
ตำนานตะกวน
โอ้
ที่ออกสามงวดต่อกันเลย
โอ้ครับผม
เผาเครื่องเดียวเนี่ยนะนี่ก้อนที่เผาเพิ่นนี่
เออ โอ้ตัดไปพอเครื่องเดียวนึง
เบิ่งไว้ นี่ที่เผาเครื่องนึงบุญให้เขานี่
โอ้ครับผม
ตั้งแต่เริ่มตำนานสามตัวตรงเลยนี่
ครับผม ครับ
ปู่คมนี่ตัวนี้นี่ก้อน
เอา ครับผมเอาตำนานมาจากผู้นะ
นี่
โอ้ครับ
ตัดมาเผาให้เพิ่นละบุญเลยซื้อแต่ว่าวันนี้เฮ็ดเบิดสีร้องใส่กันเบิ่งขันถึกวันนี้เอาบุญเลยสองคนนี่
ครับ ครับผม
ตายนี่
รอชมไปพร้อมๆกันครับอีกทีผม
เบิ่งเป็นปฏิหารย์ที่กันบ่
นี่นะครับเด้อสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะครับได้ ล่างเขียนทั้งบนทั้งล่างครับ 65 ครับ
เขามาเข้าฝันเขามาเข้าฝันอยากกินข้าวสาก
โอ้
อยากกินข้าวสากเมื่อบางผ่านมาเป็นบุญนั่นเขารับดิน
ครับ ครับผม
ได้ว่าข้าวสากผมเลยใส่กินแบบนี้คันว่างวด้นี้กว้านไข่เลย
โอ โอ้ครับผม
ให้บุญเผาเลย บางหนึ่งนั่น นี่ไม่ได้ตัวสั่น
เออ
นั่นนี่วงกลมไปพร้อม
โอ้ ครับผม โอ้วงกลมให้พร้อม
นี่นกกา
นี่
นี่
มีอยู่นี่เด้ ได้ลงไว้อยู่65ปู ตัวเดียวกันละ ครับผมงวดที่ผ่านมาเนาะครับเข้าตรงๆ65เขียนไว้ทั้งบนทั้งล่างครับ FC ครับผม แต่ว่า โค้งสุดท้ายปูมาเน้นล่าง
ติดตามช่องพ่อสวัยเด้อ
ครับ
ด้วยนี่
ครับผม
มีช่องพ่อสวัยแล้วที่ภาพหน่วยงวดเนี่ย
ครับผม
งวดนี้ละ บ่มีอีกแล้วได้บัดนี่
ครับผม
คือ ควบสองคู่นี่สองเส้น
มีแต่บัตรนี้มีแต่งวดใหม่อีก
แม่นมีแต่แห้งที่แห้งอ่ะนะ
ครับผมง
งวดต่อไปก็มีแต่เส้นเดียว
วดนี้โค้งสุดท้ายเลยบอกปู
งวดสุดท้ายก็คือเทียเดียวเลยนะ
ครับฟันธงไปเลยเนาะ
เทียเดียวแม่น
เอาจะได้ตัวไหนมาฟังพร้อมกันครับ
เทียเดียว
ครับผม
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดโชคเปิดบารมี โสนันโตเยเทวาสังฆตมากตาดุลาเทพราชเจ้าทั้งหลายฝ่ายบุญมีอินทาธิปติราชเจ้าผู้เป็นเข้าเป็นประธานกับทั้งท้าวพรหมสวิมานอันยังเดช กาปาติตนเจ้าวิเศษชัยแสงพระจันทร์จรยังบุคคลละตุงาม พระรังหัวตุลุนทานต้นไม้พระมวลหาตะยนตนตะลุกมีมานเพียงพร้อมกับพระยมราชเจ้าโหราดี บานางงามไปใส่เมืองกรุงศรีงามไปใส่เมืองแก่นแก้วเป็นเกียรติก็ยันเทพราชเจ้าทั้งหลาย จงสิรินังมังกันทุกขันทุกองค์เถินสกัจจังนังโอมามาเด้ออัญเชิญเด้อ ความยาวอย่างสามตัวมาได้บอกออกเด้อมาบอกเขาบอกบอกมา โอมมาเทมะเทวบันตุมีมะปุญญมะลาบุญเท บ่ต้องแย่งกัน บอกตรงๆมาตัวเดียวเลย มานำกันไปนำกัน นะ พูดให้บอก แล้วเทวิมาเป็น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 มาประมาณนี้มาตีบา
ตัวแรกเป็นเลขอะไร
มาเฮงมาตัวมามาตีบา มันตุมีมาปุญญมาลาปุมีเตปุมีโมทัง
กำลังม้วนเขาม้วนเขาครับพี่ครับผม
เพ่งเพ่งพระกาหาเร
ตัวนี้เป็นเลขศูนย์นะปูเนาะ ครับผม
สามตัวแหละ
โอ้เฮ็ด3ตัวบ่ปูเทีเดียวจบเลย
เนี่ยสามตัว
ทำได้3ตัวก็หยุดนะครับ FC ครับผม
ตัวที่สอง
ตัวที่2ครับ มาดูกันชัดๆ
บมันตุมีมหาปุญญมหาลาภมีเตหิเพ่งเพ่งบาพาเพ่งเพ่งบาบาเรือ
ปูว่ามาแห้งครับ FC ครับผม
เพิ่นสิให้สิสัตว์ทั้งที่ล่ะ
โอ้ครับผม
เพ่งเพ่งบาบาภมาเตมะเทวะบมันตุมีมหาปุญญมหาลาภมี
อ้าวครับผมตัวที่2ได้แล้ว หยุดนิ่งแล้วครับ ครับผม
ตัวนี้บ่7กับ6
ไม่7ก็6
นะคันตีสองตัวเลขล่างตีไปรถสองตัวนี่60 70
โอ้ตัวนี้โบเป็น6กับ7วะที6นะครับ
อาจจะเป็น7ย่าผมหมายเป็น7
ครับ นะ ส่วนมากสิเป็น7ดิ
เด็กกูโกงยังไง7
ครับผม
ตัวหลัง
โอ้ครับตัวที่3ได้มาแล้วครับตัวนี้งามแท้ FC ครับผม
แม่บอกเองเด้
ครับงามเลย ครับเนาะ มันคือดุดเหรอปู โอ้ได้2ตัวตัวนี้ มันตัวเดียวกันมั้ง
เอาเรียนในสุดเรียนในสุดเด้อ บอกลูกบอกหลานมาดู
ครับ FC ผมชมตัวที่3แต่ว่าตัวนี้ได้ เป็น2ตัวเลยครับ FC ครับสิเป็นตัวใดนะครับเนาะ สำหรับคันนี้พอได้ตัวแรกปุ๊บวิ่งออกเลยครับ
เพ่งเพ่งว่า
มาได้เป็นตัวที่2กำลังหมุนอยู่ครับจะได้ตัวไหนนะครับ
ตัวนี้6
ครับ
นี่6นี่
เออ ตัวนี้ว่าเป็น3หมปู
นี่6อันนี้9 7 6 9นี่เงานี่
โอ้ 769
7 6 9
3ตัว769ครับ
ล่าง90 70
769 90 60
90 70กันนี่ตัวเดียวกันนั่นแหละนี่
ครับ
แม่นั่นแหละ60 70ตัวเดียวกันนั่นแหละ
อืม
ครับเอา หัวเอา
อืม
7 6 9 3ตัวนี้ละ
ครับผมวงเลนวปู
วง ตัดเล่นเลยก็ได้นี่
ครับ
ไปเลย ตัดเล่นเดา
สองตัวนี้มี90
แต่ถ้ามันพ่อ
90 60
บอกอะไรความ จบแล้ว
ครับ
ถ้ามันละเลข
ตัวนี้กันเอาไว้ครับ FC ครับ
บ่มีตัวใดออกบดเลยละ
3ตัว769ครับ FC ครับผม
งามบ่ถ่ายเป็นเบิ่งดู
โอ้ยงามปูงาม
ตัวนี้กันได้นี่คือกัน
งามไร เออ
คือกันตัวเดียวกัน
ครับ FC ครับผม แต่ว่า เอา FC ดูให้ชัดๆนะครับเนาะได้เป็น
แต่อาจารย์คมถือว่าแต่ปู่คมนี่ถ้ามันตีว่า76 769ถ้าคนงบน้อยนะ
ครับผม
ตีไปเลยนี่96 76 2ตัว
9676
96 76
ครับ
นะล่าง09คือ70ก็ได้
ครับผม9676นะครับ FC ครับผม เลขเชือกของอาจารย์คมครับ FC ครับผมหรือปู่คมนะครับเนาะ3ตัวเม็ดเดียว769ครับ ส่วน2ตัวปูว่า
ขึ้นหลายตัวแท้
มันมี 06กับ09 90ตัดออกมาก็มี76
ตัดให้ซื่อนะ
79 69ครับพี่ผมเท่านั้นนะครับเด้อไอ้2ตัวไอ้นี่เป็นส่วนตัวของพ่อไว้นะครับ63กับ93นี่ครับ ส่วนตัวซื้อดอกครับ FC ครับผมนะครับเนาะ แต่ว่าของปู่คม769เม็ดเดียวครับ FC ผมแคปหน้าจอได้ครับ FC ครับผม โศกหมานำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคำว่าเศรษฐีจงเป็นของ FC ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ FC ครับผม